เว็บไซต์หนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์อ้างคำกล่าวในเขียวกันหริตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสารสนเทศกัมพูชาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับคำถามที่ว่าจะอนุญาตให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าประเทศช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งของไทยหรือไม่โดยนายเขียวบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการร้องขอใดๆจากพันตำรวจโททักษิณด้านนายกอยเกืองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชากล่าวว่าเขายังไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับอดีตนายกทักษิณและยังไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในขณะนี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะครม.ของกัมพูชามีแถลงการหลังการประชุมประจำสัปดาห์ว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ประกาศย้ำว่าจะไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติหรือองค์กรทางการเมืองต่างประเทศใช้กัมพูชาเป็นฐานการโจมตีหรือโค่นล้มรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามค่ะ